สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในตอนล่าสุด ที่จู่ๆเนี่ยก็ได้มีการปูเนื้อเรื่องไปสู่ภาคเอลบาไปตรงๆเลยนะฮะ เพราะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยมาแล้วนะว่าบันทึกของโอฮาร่าทั้งหมดเนี่ยในตอนนี้มันถูกขนไปอยู่ที่เอลบาเพราะฉะนั้น จากตอนแรกที่กลุ่มหมวกฟางนั้นจะไปเอลบาเพราะอุซปเนี่ยอยากที่จะไปเอลบาสักครั้งในตอนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเพิ่มเติมนะฮะนั่นก็คือโรบินที่มีความเกี่ยวข้องโอฮาร่าที่เขานั้นรู้เรื่องราวทั้งหมดมาจากบันทึกพวกนั้นอีกด้วย มันก็เลยยิ่งเป็นการตอกย้ำนะว่าหลังจากนี้เนี่ยยังไงซะกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ต้องไปที่เอลบาฟแน่นอน และการที่เนื้อเรื่องในปัจจุบันนั้นได้มีการปูเรื่องราวนะพวกลูฟี่เนี่ยอยู่ที่เอเคแล้วก็จะได้ไปที่เกาะเอลบาฟใช่ไหมฮะรวมทั้งเรื่องราวที่ว่าในอดีตของเวกาพังเนี่ยมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาฟและก็ดราก้อนที่เกี่ยวข้องกันแถมในระหว่างที่ลูฟี่นี่กำลังอยู่ที่เอเคในตอนนี้ก็จะมีการต่อสู้กันระหว่างหนวดดำและก็ลอซึ่งเป็นการต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงโรพนิกีฟมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็จะไปเหมือนกับเนื้อเรื่องที่ผ่านมานั่นคือภาคห้าศาสตร์ไปเดโรซาไปเกาะโซไปเกาะบิ๊กมัมอะไรมากมายนะฮะจนสุดท้ายลูฟี่เนี่ยก็ได้ไปที่วาโนะเพื่อต่อสู้ไคโด มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาที่เกาะเอเคสเนี่ยมันจะเหมือนกับเรื่องราวที่ภาคห้าศาสตร์หรือไม่เพียงแต่ว่าเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนศัตรูนะฮะจากไคโดที่เป็นบอสใหญ่ที่ลูฟี่นั้นจะต้องต่อสู้ที่วาโนะเนี่ยบอสใหญ่ในภาคนี้นี่ก็จะกลายเป็นหนวดดำที่พวกลูฟี่นั้นต้องเดินทางออกจากเกาะเอเคสแล้วก็ไปยังเกาะต่างๆแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสถานที่สุดท้ายที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ไปนั่นคือเอลบาฟซึ่งมันเป็นสถานที่ที่พวกลูฟี่นั้นจะได้เจอเข้ากับบอสใหญ่ซึ่งนั่นก็คือหนวดดำซึ่งในตอนนั้นมันจะเป็นการต่อสู้ที่ลูฟี่และก็หนวดดำเนี่ยจะได้ต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงโรพนิกิฟนั่นเองฮะ เพราะว่าด้วยการที่เนื้อหาในตอนล่าสุดมันได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับเอลบาฟขนาดนี้มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่โรพนิกิฟก็สุดท้ายนี่จะอยู่ที่เอลบาฟ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องหลังจากนี้ลูฟี่เอาชนะหนวดดำได้สำเร็จเนี่ยหลังจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ลูฟี่นั้นจะได้กลายเป็นราชาโจรสลัดแล้วก็จะได้ต่อสู้กับรัฐบาลโลกในสงครามใหญ่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยมันเริ่มปูเนื้อเรื่องแล้วก็เรื่องราวไปสู่ภาคเอลบาฟแล้วนั่นเอง และการที่ในตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วนะว่าเอลบาฟเนี่ยมันคือสถานที่ใหญ่ที่พวกลูฟี่เนี่ยจะได้ไปกันแน่เนี่ยมันก็เลยทำให้ฉุกคิดถึงเรื่องราวขึ้นมานะว่าลูฟี่เขานั้นมีความสามารถและก็พลังของนิกะที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์แต่ว่าในศึกการต่อสู้กับไคโดเราก็ยังไม่เห็นเลยนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะมีพลังและความสามารถของเทพดวงอาทิตย์ตรงไหน จะมีก็แต่การใช้ความสามารถของร่างกายที่เป็นยางนะฮะและก็ความสามารถในการจับสายฟ้ามาใช้ในการต่อสู้ แต่ว่าเพื่อนๆก็อย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้ลูฟี่เนี่ยในตอนที่เขาใช้ร่างเกียร์สี่ครั้งแรกกับโดฟลามิงโกเนี่ยในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้พลังเต็มที่เพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ใช้ร่างสเน็กแมนหรือว่าแทงแมนเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นร่างเกียร์ห้าของลูฟี่หรือว่าเทพดวงอาทิตย์นิกาเนี่ยการที่ในตอนนี้พลังของเทพดวงอาทิตย์เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสงสัยนะว่าพลังของเทพดวงอาทิตย์เนี่ยพลังนั้นของลูฟี่เนี่ยมันจะตื่นขึ้นมาในตอนไหน แต่ว่าการที่เนื้อเรื่องในตอนล่าสุดนั้นปูมาแบบนี้บวกกับเรื่องราวในอดีตที่มันได้มีการบอกไว้นะว่าที่เอลบาฟเนี่ยพวกเขาได้มีเทศกาลในการอดอาหารเพื่อทำการบูชาดวงอาทิตย์และพวกนี้ใช่ไหมฮะบวกกับเรื่องราวในตอนล่าสุดที่ลูฟี่ได้เจอหุ่นยนต์ยักษ์ที่มันมีความคล้ายคลึงกับออสและก็เรื่องราวที่บิ๊กมัมเนี่ยที่เขานั้นเคยพูดเอาไว้นะว่าถ้าเกิดว่าเขาได้กลุ่มคนยักษ์มาเนี่ยเธอนั้นก็จะไม่ต้องเกรงกลัวจากพระคนอื่นต่อไป และยิ่งเอลบาฟนั้นมีเรื่องราวเกี่ยวกับการบูชาดวงอาทิตย์แล้วก็ยังเป็นสถานที่ที่มีบันทึกโอล่าอยู่ที่นั่นเนี่ยเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจะเป็นคำใบ้ที่บอกเราบอกนะว่าเหล่าคนยักษ์เนี่ยจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์และพวกเขาเนี่ยอาจจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์นิกะที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพดวงอาทิตย์หรือก็เป็นจอบอยที่กลับมาก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลงล็อกเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าหนวดดำแล้วก็ลูฟี่เนี่ยได้ต่อสู้กันที่เอลบาฟขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก เพราะว่านอกจากที่ลูฟี่ที่เป็นเทพดวงอาทิตย์จะได้ต่อสู้กับหนวดดำที่เป็นความสามารถของผลในความมืดเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่การต่อสู้ในครั้งนั้นลูฟี่เนี่ยจะได้ปลุกพลังของเทพดวงอาทิตย์เพื่อใช้ในการต่อสู้กับพลังความมืดของหนวดดำนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นการที่ในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่มีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์แล้วก็ใช้พลังของดวงอาทิตย์ในการจัดการหนวดดำได้สำเร็จในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยแสดงให้เหล่าคนยักษ์นั้นเห็นนะว่าเขานั้นมีพลังของนิกะเทพแห่งดวงอาทิตย์จนกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่นะฮะได้เผ่าคนยักษ์มาเข้าพวกหลังจากนั้นนั่นเอง แต่ว่ามันก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าการที่อุซบเนี่ยอยู่ที่เอลบาฟด้วยเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องราวฉากฮาที่ทำให้เข้าใจผิดอย่างเช่นคนของเอลบาฟอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะว่าความสามารถของเทพดวงอาทิตย์ที่ลูฟี่นั้นใช้นั้นเป็นความสามารถของอุซบจนมันอาจจะทำให้ในตอนนั้นอุซบเนี่ยได้กลายเป็นเทพเจ้าของเผ่าคนยักษ์แทนที่ลูฟี่นั่นเองนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ